ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะวันนี้เป็นวันแรกที่เราอยากจะมาคุยกันนะครับก่อนไปอธิบายเรื่อง CIS เนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็น episode หนึ่งของเรา รายการเราคงจะเป็นรายการเรื่องเล่าไปเรื่อยนะครับเราคุยกันบ่อย เรื่องเกี่ยวกับเส้นทางท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ ที่ไหนมีอะไรน่าสนใจพอเราคุยกันไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยเรามาชอบใจกันตรงที่เรื่องของ CIS นะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มประเทศที่ ไม่ใหม่มากนะครับแต่มันก็อีกหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับมันเป็นโลกของ โลกตะวันออกซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จัก
CIS นะครับถ้าเราย้อนกลับไปก่อนปี 1991 เนี่ยมันคือยุคสงครามเย็นนะถ้าเราจำได้ยุคสงครามเย็นเนี่ย มันมีประเทศมหาอำนาจนะในโลกของคอมมิวนิสต์ก็คือประเทศสหภาพโซเวียตนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจำได้อ่านประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะทราบว่าสหภาพโซเวียตเนี่ย ล่มสลายในปี 1991 แล้วมันก็แตกเป็นหลายประเทศมากเลยCIS เนี่ยมันย่อมาจาก Commonwealth of Independent State นะครับก็คือกลุ่มประเทศนะครับที่แตกมาจากสหภาพโซเวียตแหละ
คือ ถ้าเอาจริงๆแล้วกลุ่มประเทศที่เอาเฉพาะที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตหรือ CIS นะครับเราไม่รวมถึงยุโรปตะวันออกเป็นต้นว่าฮังการีเช็กสโลวักหรือโรมาเนียบัลแกเรียอะไรพวกนั้นเราไม่นับนะฮะเราเอาเฉพาะที่เป็นอดีตตัว union ของสหภาพโซเวียตเนี่ยมันมีทั้งหมด15ประเทศตอนนี้15ประเทศคนจะรู้สึกว่า โอ้โหมันเยอะนะ15ประเทศนะคุณแชมป์
อืม
เอาจำง่ายๆฮะ15ประเทศเนี่ยเราแบ่งเป็นกลุ่มๆดีไหมฮะ เอาที่4ประเทศก่อนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไหนเลยนะครับ4ประเทศหลักๆก็จะมีตัวสหรัฐรัสเซียเอง1ละ ยูเครน2ละเบลารุส3ละมอลโดวา4ละอันนี้จะไม่อยู่กลุ่มนะฮะพอ4เสร็จเรานับกลุ่ม5กลุ่ม5ก็คือ5สถาน5สถานก็จะประกอบไปด้วยคาซัคสถานคีร์กิสถานอุซเบกิสถานทาจิกิสถานแล้วก็เติร์กเมนิสถานอันนี้5 4กับ5เป็น9แล้วใช่ไหมครับ
อืม
เอาอีก3ฮะ3คอเคซัส นะฮะ3คอเคซัสเนี่ยตอนนี้คนไทยเราเริ่มรู้จักดีมีอะไรบ้างนะคุณแชมป์
จอร์เจีย จอร์เจียอาร์เมเนียแล้วก็อาเซอร์ไบจาน
นะครับแล้ว3ประเทศสุดท้ายเห็นไหมฮะก็จะมีกลุ่มประเทศบอลติกที่เราเรียกว่าลัตเวีย ลิทัวเนียแล้วก็
อ่าโตเนีย
เอสโตเนีย 3ประเทศ4ประเทศแยกกลุ่ม5ประเทศสถาน3ประเทศคอเคซัส3ประเทศบอลติกเพราะฉะนั้นรวมเป็น15ประเทศนะครับที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตแต่เราจะไม่ค่อยไปเราจะไม่ค่อยไปเข้าข้องเกี่ยววันนี้เราจะคุยกันแค่12พอนะฮะที่เราจะเล่าเนี่ยในส่วนของ12ก่อนเพราะอีก3เนี่ยเขาหลุดไปอยู่ใน EU แล้วนะฮะก็คือลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียเขาหลุดไปทางบอลติกเนี่ยเขาหลุดไปอยู่ในกลุ่ม EU เพราะฉะนั้นเขาไปอยู่ทางตะวันตกเรายังไม่ค่อยพูดถึงทางตะวันตกเยอะเพราะว่าเราอยากจะคุยกันเรื่องตะวันออก
อืม
เฉพาะแค่ตะวันออกเหลือ12ประเทศนี่คุณแชมป์แบ่งเป็นกลุ่ม5สถานแบ่งเป็น3คอเคซัส แล้วก็ หนึ่งสาธารณรัฐรัสเซียเนี่ย มันก็เยอะละอ๋อและอีก2ประเทศอีก3ประเทศที่ผมจะไม่ค่อยกล่าวถึงรอบนี้นะฮะ3ประเทศบอลติกเลยใช่ไหมครับกับอีก3ประเทศก็คือยูเครนเรารู้อยู่แล้วตอนนี้เรายังไม่อยากกล่าวถึงเพราะว่า
อืม
ยูเครน มีปัญหาเรื่อง
สงคราม
นะครับส่วนเบลารุสก็อยู่ในจุดค่อนข้างจะ ติดกับกลุ่มตรงนั้นนิดนึง
เบลารุสเนี่ยเขาก็จะพูดง่ายๆคือเขาเป็น บริวารของรัสเซียแหละน้องๆรัสเซียเลยแหละนะเพราะฉะนั้นเรายังไม่ไปพูดถึง
ฮะ
เราไปพูดถึง
มินส์เรายังไม่พูดถึงมินส์ไม่พูดถึงตรงนั้น
เราไปพูดถึงจุดที่น่าสนใจที่สามารถเดินทางไปเที่ยวได้สะดวกในตอนนี้นะดีกว่า
อีกประเทศหนึ่งที่เรายังไม่พูดกล่าวถึงก็คือมอลโดวา เราจะไม่ค่อยพูดกล่าวถึงเพราะว่ามอลโดวาเนี่ยถ้าเราจะกล่าวถึงมันต้องไปพาดพิงกับโรมาเนียด้วย
มอลโดวา ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นอดีตเนี่ยมันเคยเป็นพื้นที่ของโรมาเนีย
ใช่
แต่พอหลังจากที่กลุ่ม สหภาพโซเวียตยูเนียนแตกเนี่ยเขาไม่ยอมกลับไปรวมกับโรมาเนียด้วยเหตุผลอะไรก็ค่อยไปว่ากันทีหลังคราวนี้
โรมาเนีย
เราจะไปเริ่มเมืองจุดไหนก่อนดีคุณแชมป์เพราะว่ามันมีภาคเนี่ย5สถาน3คอเคซัสอีก1สาธารณรัฐรัสเซีย
อืม
โอ้โหไอ้5สถานเนี่ยนะเรายังพอจับมันรวมได้นะว่ามันมีความสำคัญเนี่ยมันมีความสวยงามของมันเนี่ยที่มันน่าไปเพราะว่ามันมีวัฒนธรรม อารยธรรมที่เรายังไม่ค่อยรู้จักและแถมมันยังเป็น center ของเส้นทางสายไหมในอดีตอีกนะ
อืม
ซึ่งเราไปพูดกันภาคนั้นส่วนคอเคซัสเนี่ยความสวยงามของเขาคืออะไรมีเทือกเขาคอเคซัสเขาขายตัวเองอยู่แล้วแต่รัสเซียนี่สิ
อืม
มันจากตะวันตกถึงตะวันออกเนี่ย
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
มันมีสถานที่มหาศาลเลยเนาะ
ใช่ใช่
ที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ผมเอา basic หลักๆก่อนนะแม่คุณแชมป์แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยายความกันเอาเฉพาะรัสเซียที่ตอนนี้คนอยากไปเที่ยวมากๆเนี่ย แน่นอนฮะ อันดับแรกเนี่ยแสงเหนือ เห็นไหม
มุมมัน
สแกนเขามีไอซ์แลนด์มีรัสเซียก็มีครับแสงเหนือที่มูมันส์นะฮะ
ถูกกว่าด้วยค่าใช้จ่ายใช่ไหม
เกือบครึ่งนึงอะ
ครึ่งกว่าครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งนะฮะ
แล้วก็คนไทยวีซ่าก็ไม่ต้องทำด้วยไม่ต้องไปเสียเวลาจองคิวต้องไปนั่งต่อคิวทำวีซ่าเชงเก้นนะถ้าจะไปดูแสงเหนือที่ไอร์แลนด์ใช่ไหมไปดูแสงเหนือที่ไอร์แลนด์ไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์เนี่ยนะ เราซื้อตั๋วนะบินไปไม่ต้องเอาวีซ่าเลยไปมูมันได้เลยนะสะดวกสบายมากคนไทยเดินทางในตอนนี้เนี่ย
นะสะดวกใช่ครับอีก destination หนึ่งที่กำลังฮอตมากๆปีที่แล้วบอกว่าโอ้โหตั๋วเครื่องบินไม่เหลือ
อืม
ที่พักไม่มีเลยนะฮะคน ที่จะเดินทางไปผิดหวังกันเยอะเพราะว่ามันเต็มก่อนแล้วมันเต็มเร็วมากก็คือ Frozen Lake
ทะเลสาบใบขาว ใบขาวเลย
ทะเลสาบน้ำแข็ง
เป็นทะเลสาบใหญ่เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลยล่ะทะเลสาบน้ำจืดนี้เนี่ยถ้าทะเลสาบใหญ่อันดับหนึ่งของโลกคือทะเลสาบแคสเปียนแต่นั่นน้ำเค็มแต่ถ้าน้ำจืดใหญ่ที่สุดในโลกก็คือทะเลสาบไอ้นี่แหละใบขาว
อ่า แถมลึกที่สุดในโลกด้วยนะ
ใช่ ได้สมญานามว่าเป็นดวงตาแห่งไซบีเรีย
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะเข้าใจว่ามันเที่ยวได้แค่ช่วงฤดูหนาวเป็น frozen แต่จริงแล้วเขาเที่ยวได้ทั้งปี แต่ว่าช่วงที่นิยมกิจกรรม activity ที่น่าสนใจเนี่ยจะอยู่ในช่วงฤดูหนาว
ใครจะไปเชื่อว่าไปรัสเซียทุกวันนี้สะดวกสบาย ไปไบขานเนี่ยบิน
น่ากลัวไหมไปรัสเซียเนี่ยเห็นเกิดสงครามเห็นข่าวออกมาเนี่ย
ก็ปีนี้ก็แสงเหนือเฉพาะแสงเหนือนะฮะซึ่งเราไม่ได้โปรโมทอะไรมากมายก็4กรุ๊ป
สี่กรุ๊ป
นะครับก็ตั้งแต่ กรุ๊ปปีใหม่นะฮะก่อนหน้านั้นเรายังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขาจะเคลียร์เขาจะจบอะไรกันไหมเราก็เลยเริ่มขายปีใหม่ชุดที่2ก็คุณแชมป์ไป
อืม อืม อืม
ชุดที่3ก็เดือนมีนาชุดที่4ก็สงกรานต์
อืม
นะฮะอีกคนหนึ่งไปก็คือคุณหมีนะหมีนะครับถามว่าไป
อืม
ลูกค้ากลับมาก็ happy ตลอดนะฮะแล้วแถมว่าตอนนี้ flight เนี่ย เยอะมากแล้วเชื่อไหมครับว่า flight ไปมอสโกเนี่ยแน่นตลอด
อืม
ในขณะที่คิดดูแล้วกันนะคิดว่า มีสงครามเหรอหรืออะไรเหรอมันไม่เกี่ยวเลยแค่ชายแดนแค่ตรงนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่ไปเที่ยวเนี่ยตอนนี้รัสเซียบินเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
เยอะมาก
เศรษฐกิจเขาดีมาก เฉพาะ flight กรุงเทพมอสโกของสายการบินแอโรฟลอตนะครับวันละ3เที่ยวบินฮะ
อืม
มอสโกกรุงเทพไม่นับภูเก็ตนะครับภูเก็ตอีกวันละ3เที่ยว
อืม
แล้วไอ้ที่ไบขานที่เราจะไปนะครับมี S7 บินนะปกติ S7 เนี่ยบินอยู่คนเดียว
อืม
แล้วก็บินเฉพาะช่วง winter ก็คือวันละ flight
อืม
แต่ปีนี้นะครับ S7 บิน2 flight แอโรฟลอตมาบินอีก flight หนึ่ง3 flight
อืม
ในขณะเดียวกัน3 flight เนี่ย ที่นั่งเราไม่พอคณะที่เราไปเนี่ยนะครับ
ไม่พอ
จะเพิ่มมันเพิ่มไม่ได้ปีนี้คนอกหักเยอะครับ
อืม ต้องไว้จองปลายปีหน้าปลายปีนี้ฤดูหนาวนี้ถ้าจะไปดูใบขานใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งคือด้วยข้อจำกัดเรื่องของที่นั่งเครื่องบินด้วยใช่ไหมเพราะว่าเราอย่าลืมว่าไม่ใช่แค่คนไทยไปเที่ยวเนี่ยคนรัสเซียเนี่ยเวลามันช่วงหนาวเนี่ย โอ้ไซบีเรียนี่มันหนาวมันหนาวจริงมัน-40นะ-40 -50นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเวลามันหนาวเนี่ยอยู่กันไม่ได้ต้องมาหนีหนาวมาเที่ยวทะเลประเทศไทย
ที่เขาบอกว่าเขตไซบีเรียเนี่ยนะครับมันรวมลงมาถึงแถวมองโกด้วยนะแต่จริงๆแล้วมองโกเลียเนี่ยมันเป็นรัฐกันชนนะ
อืม
ซึ่งทางตอนเหนือเนี่ยก็เป็นไซบีเรียของรัสเซียทางตอนใต้ก็เป็นมองโกเลียในของจีน
ใช่
นะครับแต่ผู้คนเนี่ย เชื้อสายเดียวกันหมดอ่ะ
อ่า
พอไปแถวเนี้ย
ถ้าเราพูดกันรวมๆเนี่ยพวกนี้เขาจะเรียกว่า พวกชนเผ่ามองโกแต่ว่า มองโกเนี่ยมันก็แยกเป็นเผ่าแต่ละเผ่าแต่ละเมืองก็จะมีชื่อของเผ่าอย่างเช่นในไซบีเรียเนี่ยมันก็จะมีเผ่าบูยาสใช่ไหมครับบูยาสเนี่ยพวกนี้มันจะอยู่ที่
ใช่
บูยาเทียรัฐบูยาเทียเนี่ยอยู่เลยถัดจากมองโกเข้าไปก็ติดกับทะเลสาบไบคาลเหมือนกัน
ชื่อเรารู้จักว่าเมืองหลวงที่หนาวที่สุดในโลกก็คืออูลันบาตอร์ถูกไหมฮะเมืองหลวงของมองโกเลียแต่เชื่อไหมครับว่าแค่ข้ามพรมแดนไปไม่เท่าไหร่อ่ะมันมีเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งของไซบีเรียซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกบูยาตเนี่ยหรือบูยาตเนี่ยนะครับมันเป็นเผ่าเดียวกับมองโกเนี่ยเรียกว่าอูลันอูเดเห็นไหมฮะชื่อก็บอกแล้วสำเนียงเดียวกันการนับถือศาสนา
อูรันเด นับถือศาสนาพุทธนะครับดินแดนตรงนั้นเนี่ยเอาอาจจะคาดไม่ถึงว่าดินแดนตรงนั้นเนี่ยคนนับถือพุทธกันนะแถวที่เราเคยไปเนี่ยอูรันอูเดเนี่ยแต่ว่านับถือพุทธแบบวัชรยานทิเบต นะครับผมนับถือองค์ไดลามะกันที่นู่นเนี่ย
พวกนี้มันมีสาเหตุนะฮะถ้าเราใครติดตามหนังจีนเยอะๆก็จะเห็นว่าสมัยนั้นนะเห็นไหมพวกทิเบตลงมาเข้าในแผ่นดินของชาวฮั่นใช่ไหมครับไอ้พวกทางเหนือเนี่ยก็พยายามจะข้ามกำแพงเมืองจีนมาคนจีนก็เรียกรวมๆนะครับพวกมองโกหรือเผ่ารุ่นเผ่านี้เขาเรียกว่าอะไรซ่งหนูใช่ไหมฮะ
อืม
มันรวมๆกันไปนะครับคราวนี้เอากลับมาตรงนี้ก่อนครับว่าพอเราเห็นแล้วว่าโอเคตรงเนี้ยไปที่ทะเลสาบไบคานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง flight เต็มอย่างเดียวคุณแชมป์ช่วงหน้าหนาวนะครับที่คนเขาไปทะเลสาบไบคานเนี่ยแล้วจะไปนอนที่ไหนฮะ
อืม
เพราะว่า flight มันบินกรุงเทพเข้าเมืองเอียคุสนะครับเมืองเอียคุสเนี่ยเป็นเมืองหลักของบริเวณนี้นะฮะเป็นเมืองใหญ่มากมีสนามบินบินตรงจากกรุงเทพไปแต่ว่าจากเอียคุสเนี่ยไปถึงเกาะโอคอนเนี่ยใช้เวลานั่งรถไปครึ่งวัน
อืม
ถึงจะข้ามทะเลสาบไบคานไปยังเกาะโอคอนแล้วเราไปเที่ยวเนี่ยเวลาขับรถไอ four wheel ของรัสเซียเที่ยวเนี่ยมันต้องขับรอบทะเลสาบเนี่ยมันก็ต้องค้างที่เนี่ยอย่างน้อย2
อืม
คืน
อืม
ซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับปีนี้นะฮะบางชุดผมได้ตั๋ว แต่ห้องที่จองไปหาย
อืมเต็มหมด
ตบตีกันครับตบตีกันเพราะว่าเราบอกว่ามันเต็มกันได้ยังไงอ่ะปีนี้เนี่ยคนรัสเซียไม่รู้จะไปไหนข้ามไปเที่ยวยุโรปไม่ได้มาเมืองไทยก็ flight เต็มอีกส่วนหนึ่งก็บินจากมอสโกนะครับมาลงเอียคุสแล้วก็ไปเที่ยว ทะเลสาบน้ำแข็งกัน
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราอย่าลืมนะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่มากคือจีนแล้วแถมจีนมีพรมแดนติดใกล้บริเวณนี้มาก
อืม
คนจีนเข้าไปเยอะมากปีนี้ผมไปเนี่ยรอบหนึ่งแล้วก็มีคนอื่นไปอีก2คณะของเราไปปีนี้3-4คณะ
อืม
ผมปรากฏว่า เจอแต่คนจีนทั้งนั้นเลย แต่เจอคนจีนทั้งนั้นเลยแต่ถามว่า
อืม
มันก็ยังเที่ยวสบายอ่ะมันไม่ถูกแออัดไปด้วยคนจีนเยอะมากเพราะอะไรครับมันมาเยอะไม่ได้คุณแชมป์
เหรอ
ลูกค้าผมอะนะอยากจะไปตั้งเยอะแยะผมไม่มีตั๋วให้
เออ เออ
ไม่มีตั๋วบางกรุ๊ปผมมีตั๋วแต่ห้องไม่มี
นี่
ที่โอคอนน่ะมีโรงแรมที่ถ้าพูดถึงไปพักนะครับถ้าเป็น
อืม
กลุ่มที่ไปเที่ยวกันเองเป็นกลุ่มเด็กรุ่นใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันมีที่พักที่เป็นพวกเกสต์เฮาส์เป็นโฮมสเตย์อะไรพวกนี้เยอะแต่เวลาเราทำทัวร์เนี่ยส่วนใหญ่เราใช้โรงแรม4 ดาวใช่ไหม
อืม
มันก็มีอยู่แค่ 3-4 ที่เองอ่ะ
อืม
มันไม่พอรองรับ ใช่ไหมครับ
อืม
เนี่ยคือปัญหาคุณแชมป์เราไปเคยไปเอียคุสด้วยกันจำได้ไหม
ใช่จำได้
คุณแชมป์มีความรู้สึกว่าไงเอียคุสเนี่ย
เอียคุตเนี่ยเป็นเมืองที่มีความผูกพันกับประเทศไทยมากเพราะว่าเราอาจจะไม่ทราบว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเอ๊ะเมืองเอียคุตคือเมืองอะไรแต่จริงๆถ้าท่านเป็นคนที่ติดตามเรื่องของ flight ตารางบินท่านจะพบเลยว่าเอียคุตเนี่ยมี flight บินตรงเข้ากรุงเทพเป็นประจำ ตลอดปีนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่อยู่ในเมืองเอียคุตเนี่ยเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากนะครับ
เรารู้จักคนไทยดี
รู้จักคนไทยดีมาคนรัสเซียที่อยู่ในเอียคุตเนี่ยจะนิยมมาเที่ยวมาพักผ่อนพักตากอากาศตลอดทั้งปีเลยไม่ว่าจะมาอยู่ที่ ภูเก็ตอยู่พัทยาอยู่กรุงเทพทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วมาจากเมืองอีคุตทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งจริงแล้วก็ถือว่าเป็นความผูกพันที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้กันเป็น unseen จริงและตัวเมืองอีคุตเนี่ย ได้รับสมญานามอีกสมญานามหนึ่งว่าปารีสแห่งไซบีเรีย
อ่า
ที่นู่นเนี่ยมันเป็นเมืองที่น่าสนใจมากนะครับมีทั้งโบสถ์มีทั้งโรงโอเปร่า
อ่า
มีห้องสมุดมีมหาวิทยาลัยนะครับเป็นเมืองใหญ่นะเมืองเอียคุตเนี่ยถ้า ท่านได้เดินทางไปเยือนที่เมืองเอียคุตนะ
ทำไมเอียคุสถึงเจริญผมลองเอาทำมือนะฮะนี่ทะเลสาบไบคาลเป็นก้อนอยู่ตรงกลางนี้นะ ไอ้ซีกขวาเนี่ย พวกบุรยัตอยู่ส่วนใหญ่เรียกว่าเมืองอูลานูเดแต่ถ้าอ้อมทะเลสาบมาอีกซีกหนึ่งเนี่ยคือเมืองเอียคุสส่วนใหญ่เป็นพวกรัสเซียอยู่แล้วถามว่าเอียคุสมันเจริญได้ยังไงอ่ะเจริญมาหลายร้อยปีแล้ว
ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะเราอาจจะพูดถึงเรื่องของสมัยที่รัสเซียปกครองในระบบพระเจ้าซาร์เนี่ย
อ่าอ่า
ในระบบพระเจ้าซาร์เนี่ยการลงโทษที่รุนแรงที่สุดคือการเนรเทศไปอยู่ไซบีเรีย
นั่นนะที่เราได้ยินกัน
เพราะว่า มันเป็นการที่ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกเลยเพราะต้องอย่าลืมว่าเมื่อก่อนไซบีเรียมันเป็นแดนบ้านนอกมากแบบแล้วมันหนาวเหน็บจนเหมือนกับโอ้โหเหมือนกับตายทั้งเป็นน่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเนรเทศก็เลยเนรเทศให้ไปอยู่ไซบีเรียกันนักโทษทางการเมืองทั้งหลายแต่ท่านอย่าลืมนะครับว่านักโทษทางการเมืองที่ขับเคลื่อนไหวในการต่อต้านระบบของพระเจ้าซาร์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นปัญญาชนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นปัญญาชนเวลาไปอยู่เนี่ยพวกนี้มันก็ต้องเสพพวกการละครโอเปร่าต้องการอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ปัญญาชนหรือว่าเราใช้คำว่าไพร่กระดุมพีพวกนี้เสพกันเพราะฉะนั้นก็เลยมีการก่อสร้างเมืองขึ้นมาจะมีการสร้างเมืองขึ้นมามีการสร้างโรงมหรสพขึ้นมาเพื่อ
พวกนี้ อ่า ครับ อ่า
รองรับกับคนที่มันถูกอพยพย้ายไปอยู่ที่ไซบีเรียนะครับ
สมัยยุคพระเจ้าซาร์เนี่ยนะครับตั้งแต่ก่อนปฏิวัติปี
1917
1917เนี่ยนะครับช่วงนั้นนะครับซาร์นิโคลัสนะโดนปฏิวัติเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นนะรัสเซียเนี่ยเคยพัฒนาตัวเองมาจนกระทั่งเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และรัสเซียใช้ราชวงศ์น้อยมากนะคุณแชมป์แค่2ราชวงศ์นะครับราชวงศ์หลังก็คือ
โรมานอฟ
โรมานอฟนะครับช่วงโรมานอฟปกครองเนี่ยรัสเซียเจริญมากเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่จากเคยบอกว่าเป็นคนบ้านป่าเมืองเถื่อนของเอเชียนะครับ กษัตริย์องค์แรกของเขาว่า The Great ก็คือพระเจ้าปีเตอร์ใช่ไหมฮะ
ซาร์ปีเตอร์
ซาร์ปีเตอร์ไปสร้างเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะให้เป็นเมืองหลักเมืองหลวงเพื่อติดกับยุโรปเลยนะเพื่อชิงความเป็นใหญ่กันอยู่ตรงนั้นนะครับก็ย้ายจากมอสโกเมืองหลวงเก่าไปอยู่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็เลยทำให้ทุกวันนี้มอสโกเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะอันดับหนึ่งเมืองอันดับสองก็คือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
ใช่ อืม อืม
อันดับสามแล้วครับเมืองไหน
เมื่อไหร่ครับ
มีคนนึกไม่ออกโนโวซิบิสครับ
โนโวซิบิ
อยู่ในไซบีเรียเชื่อไหมครับว่าอยู่ในไซบีเรียตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามองว่าแลนแค้นสมัยก่อนเนี่ยนักโทษเนี่ยเวลาโดนเนรเทศมาเนี่ยกลุ่มหนึ่งจะมาอยู่แค่โนโวซิบิสนี่ถือว่าไกลมากแล้วสุดล่าฟ้าเขียวแล้วห่างจากมอสโกนี่ร่วม
อืม
5,000 กิโลแล้ว เพราะฉะนั้นไกลมากนะครับแต่กลุ่มที่เป็นนักโทษการเมือง นักโทษการเมืองพวกที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับ
ปฏิปักษ์กับระบบการปกครอง
ปฏิปักษ์กับ ราชวงศ์พวกนี้ โดนเนรเทศออกไปไกลเลยไกลอีกประมาณ 2,000 กว่ากิโลก็คือไปอยู่ที่เมืองเอียคุสนะครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใครจะไปเชื่อฮะว่า เอียคุสกลายเป็นแหล่ง รวบรวมศิลปะวิทยาการทางด้านตะวันออกนะฮะที่ไซบีเรียจนกระทั่งกลายเป็นปารีสนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
จริงๆแล้วท่านเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันคงจะยาวแต่บอกได้แล้วว่าเอียคุสมีทุกอย่างนะฮะมีตั้งแต่มหาวิหารนะที่เป็นระดับอาสนะวิหารนะครับมีโบสถ์คาซานสวยๆนะครับแล้วก็ ยัง มีบาซ่าใหญ่อยู่ริมแม่น้ำนะและที่นี่เป็นแหล่งค้าขายกับแม่น้ำอามูสมัยก่อนอีก
อืม อืม ใช่
นะครับเราเอาไว้แค่นี้ก่อน
อืม
ส่วน Lake ไบคานเนี่ย จริงๆแล้ว ถ้าเล่าให้ฟังมันต้องเป็นฉาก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 
อืม
ว่ามันสวยยังไงเดี๋ยวไว้เราลงรูปให้ดูดีไหม
อืม ใช่เดี๋ยวเราดูรูปเดี๋ยวเราดูรูปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันว่า
นะครับ
มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจที่เล็กใบขาด
อ่า
นะทำอะไรได้บ้างเวลาเราไปเที่ยวใบขาดเนี่ย
โอ้โห
ทำอะไรได้บ้างเยอะมากจริงๆมันมีวิธีไปเที่ยวได้หลายแบบมากเลยนะเล็กใบขาดนะ
หลากหลาย เอาอย่างนี้ว่าไป Lake ไบคานไปทำอะไรไปอยู่ทะเลสาบน้ำแข็งอย่างเดียวเหรอ
อืม
หรือว่าจะไปไหนผมให้คร่าวๆก่อนนะ
เออ
อันดับแรกนะครับคุณได้ไปนั่งรถโฟร์วีลบนรอบบนทะเลสาบเลยบนเกาะโอคอนเลยรอบเกาะโอคอนเลย
น้ำแข็งแข็งไหมแข็งขนาดไหน
โอ้โหแข็ง2 เมตรครับ
สองเพศเลย
อันดับ2คุณได้ไปขี่หมาลากเลื่อน
อืม
นั่น Husky Sledding
อืม
อันดับ3คุณได้นั่งเรือ
อืม
บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำไปเรือ hovercraft เรือที่วิ่งบนน้ำแข็ง นะครับแถมยังมี
อืม
ski lift ขึ้นไปดูจุดชมวิวสวยๆอีกนะครับเอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเล่าเป็นฉากๆแล้วมันยาวมากครับ
อืม อืม
ต้องบอกว่าอาตุ๋ยและก็พี่แชมป์มีเรื่องราวดีๆ สนุกๆของเกาะโอคอน แล้วก็เมืองเอียคูสมาเล่าให้เราฟังอีกนะครับ ไงก็ติดตามได้ใน EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับ